นั่งหน่วยยางไปก่อนแล้ว นางปวดเหี่ยว นางจะเข้าห้องน้ำ ฉี่แตก สี่คนพี่น้อง
ถ่ายโลดจะขายอะไรก็ถ่ายเลย
พากัน พากันออกเลาะอีกแล้วค่ะวันนี้ สี่คนพี่น้อง
ใกล้นี่เลย
ฮะ
ถ้ามันจอดตรงนี้ใกล้
เออ
นี่มาครั้งที่สามแล้วเหรอตรงเนี้ย เอกเคยมาเคยไป
ไม่เคย
มา
อีนี่นะ
เออ
บ่อยแล้ว
ไม่เคยเหรอนะจะมาทำไม
เอา <laughs> ก็มาช็อปแหละเนาะ
ก็ซื้อแต่แถวแต่เสียซื้อแต่แถวผู้ดำแหละเนาะ
เอาเล็ด วันนี้
แต่ ไม่ใหญ่
พี่เอจะกลับไทยแล้วพี่เอกับนิกกี้บอกจะมาช็อปแหลกเลยวันนี้
ตอนนั้นขนมนั่งรถไฟมานะ
อย่าพูดไปเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> ถ้าพี่เอไม่มีแล้วใครจะมีวะ
นั่งรถไฟมาจากปานเดาแล้วก็มาจอดป้ายอยู่แล้วก็นั่งรถเข้ามา
เอ้า แต่ห้องน้ำอยู่ทางไหนนั่งหน่อยไปทางไหนแล้ว
ไอ้หนุ่ยไปไหน
เออรอก่อนนะ
เออรอมันแถวนี้สิ
เออรอมันก่อน
มันรู้เหรอว่าห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่รู้มันก็วิ่งหาเอาไง <laughs> มันหายากอยู่นะห้องน้ำอ่ะ มันไปถึงไหนแล้ววะน่ะ
ว่าห้องน้ำ นั่นไงอาดิดาสตรงไงเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
โน่นโน่นโน่น
ใส
โน่น
อ๋อ <laughs>
สตาร์บัค มันถูกจริงหรือเปล่า
โอ้มันจะไปถูกอะไรล่ะพี่
มัน ลดจริงหรือเปล่า
ไม่ลดหรอก
ให้
มันบ่ฮู้ดอก
เออโทรศัพท์กับพี่เอ๋ไม่ใช่เหรอตอนนั้น
เอออยู่กับพี่นี่
เออรอมันก่อน
รอมันก่อน
มันจะไปหากันอีกยากอีก
อะไร
คือสิเป็นพระด้วยเนาะยัง
สวย
สีเหลืองอลาม
สวย สวยอยู่แต่ว่าเราใส่ไม่คือ
<laughs> สามคนพี่น้อง
ดูสิเพจเขาถือนะเห็นไหมเท่ไหมเออเท่อยู่เด้หนูว่า
มันก็คือแหละเนาะ
โอ
น่ะ30 บาท้
เท่นะลูกเธอมันสิถือให้เธอบอ
กันมันบ่ถือนั่งถือเอง
<laughs>
แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นเค้กนะพี่เอ๋
ครับ
เบิ้งบ่ล่ะคะเป็นใคร
ไปดูทุกร้านนั่นแหละที่มาแล้ว
เออ
รู้อยากดูอะไรก็รู้อยากดูอะไร
เออ
ดูละคร
ดูเลยเข้าไปเลย
เลยเหรอ
ใจพี่ด้วยเนาะ
เออแถวนั้นก็เยอะ
ก็สามที่ นี่ไงแมคโดนัลล์
ไหนบางทีอยากกินแม็กอยู่นะ
จะกินอะไรนะ
เอาแม็กคิด
เอา ไม่ใช่แม็กไกนี่เหรอ ใจไอ้เนี่ย
ใช่แม็กไก่
แม็กโดนัลด์
แม็กไก
โอ้เข้าเจ้าเริ่ม decorate อัน งาน ไว้นักแล้ว
มา
นางบอกว่ามันเปิดแล้วไว้หลักนะ
บ่
เรามาถ่ายรูปเล่นเลยเร็ว
นางสิพาป้าไปขี่โอลาซ่า
ที่ จะขี่โอลอนซาตรงไหน ถ่ายบ่รูปอ่ะถ่ายบ่
หน่อยเร็ว
ไอ้น้องนะ
ข้างในไป เราขึ้นไปข้างในนี่ไง
มันได้อยู่บ่
ได้ยังไง
ฝันน้องมีข่าวโลด
คันสิลบถิ่มก็เสียดายนะ
ฝันน้องไม่ฝาท้ายแต่โทรศัพท์
ป่าขึ้นกัน
ป่ะอันลากพอดนี่นั่งมักสีอันนั้นมันอยู่เด้ นั่งมักสีขาวมันอยู่
ไปเบิ่งเด้อ ต้นคริสต์มาส บักใหญ่ อากาศดีเย็นสบาย นางหนุ่ยกับไอ้นาง
นิกกี้นิกกี้ ดีเซลก็โอเคอยู่นะ
ดูไหมล่ะ
เข้าไปดูดีเซลไหม
เข้าไปดูเลยพี่ ดูเลยพี่
ไปเรียกมาจะเข้าบอสก่อนเหรอ
นิก นิกกี้
จะไปดูบอสเหรอ
พี่เอบอกจะดูดิ
เอาไปไมเคิลคอร์สก่อนเหรอ
เออไปสัน
เออเอาไปไป
ไปดูบอสก่อนแป๊บนึง
ไป
เออ เออทางก็ดี ไมเคิลคอร์สนี่แต่ของผู้หญิงเยอะ
เข้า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 ร้านนี้เข้า
ให้ยังของยัง
พักกันได้ผู้ละถุงสองถุงยกเว้นข่อยบ่ได้หยัง
ไม่ได้
โอ้ย บ่ได้งึดค่ะ
แต่ว่าพูม่ามันชอบลดราคานะพี่
ประสบความสำเร็จค่ะวันไหนที่ <laughs> ไม่ได้เสียตังค์
ไม่เสียเงินเนาะ
ไม่ได้เสียตังค์วันนั้นประสบความสำเร็จ
ผู้ใดที่บ่ได้เสียคือสิดีเนาะ
อ่ะ ออกจากบ้านมาอู้กูจะพ้อของมักเด้อมื้อนี้ว่าซั่นวะ
ไม่ถ้าไม่อยากพ้อของมันก็ห้ามขึ้นคดีเว
เออ
ถ้าขึ้นเมื่อไหร่คิดเจอทุกรอบ
ใช่ไหม
เออ
จักเจออะไรเนาะ
เอออย่างน้อยๆก็ได้เสื้อตัวหนึ่ง
เออ
เออ
แต่กางเกงนี่จะซื้อยากหน่อย
ทำไมเราไม่ไปพูม่าพี่ไปพูม่าก่อนไหม
ใส่ล่ะ
เราก็ต้องออกทางนี้แล้วไปอีกทางนึงที่เราไม่ได้ไป
มันต้องไปทางนี้บ่แม่นบ่นาง
ไปทางออกทางนี้สิ
ออกทางนี้
ไปทางออก
เหรอ
ไหน ทางเข้าคือน่ากลัวแท้
เนาะ <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะ น้องหนุ่ยเป็นผู้ขับรถ
ไม่รถคันนี้เข้ามาเร็วแต่ว่า ตรวจอย่างเดียวเลย
ก็120เนาะ
อืม
หากินตามทุ่ง
นี่ลงออกแบบนี้ก็ได้กินแบบนี้ก็ได้เด้
เออ หากินตามทุ่ง
เออ
ว่าเราไปกิน
มันมีหมองนางบอก
แมน
นั่งเอาสาดมาบ่
เอามาจ้า
เออพอดีจ้ะ
สาที่ขั้นนี้มีอยู่
ไปมองนาฮะ
จ้า
เออจะเห็นปลาหมดปลามาก
คนหลายพวก ดีนะวันนี้อากาศดีเนาะ
จ้านึกว่ามันอากาศที่บ่ดีเนาะ
แต่ดีว่ามันไม่มีลมนะ
อืม
ลมไม่เยอะลมไม่แรง